สวัสดีครับ ผมนายสุภโชค พุทธวงศ์ครับ ครูกศน.ตำบลจำลอง กศน.อำเภอแสวงหา อำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทองครับ เราจะมาเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ผมระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 4 หน่วยกิตครับจำนวนครั้งที่เราจะเรียนก็คือ 4 ครั้งครับ ครั้งที่1นะครับ มีอยู่ 2 เรื่องครับ เรื่องที่ 1 กระบวนการทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เรื่องที่ 2 อาชีพช่างไฟฟ้า ครั้งที่2นะครับ เรียนเรื่องสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมครับ ครั้งที่ 3 เรื่องสารและการจำแนกสาร ธาตุและสารประกอบ สารละลาย สารและผลิตภัณฑ์ในชีวิต ครั้งที่ 4 เราจะเรียนอยู่ 2 เรื่องครับ เรื่องที่ 1 แรงและการใช้ประโยชน์ เรื่องที่ 2 ครับ งานและพลังงาน การวัดและประเมินผลการเรียนนะครับ คะแนนเต็ม 100 คะแนน แบ่งออกเป็น 60 ต่อ 40 ครับ กลางภาค 60 คะแนน ประกอบไปด้วยนะครับ แฟ้มสะสมงาน 20 คะแนน แบบรายงาน ใบงาน 20 คะแนน แบบทดสอบย่อย 20 คะแนน คะแนนปลายภาคนะครับ 40 คะแนน รวมเป็น 100 คะแนนครับ การตัดสินและผลการเรียนรายวิชานะครับ ให้นำคะแนนระหว่างภาคมารวมกับคะแนนปลายภาคเรียนนะครับ จะต้องได้ไม่น้อยกว่า50%นะครับ จึงจะถือว่าผ่าน นักศึกษาต้องเข้าสอบปลายภาคด้วยนะครับ แล้วนำคะแนนนะครับมาเปรียบเทียบกับระบบผลการเรียนนะครับ เป็น 8 ระดับดังนี้นะครับ 0 ถึง 49 ก็คือได้ระดับ 0 ครับ คือต่ำกว่าเกณฑ์ขั้นต่ำนะครับผม 50 ถึง 54 ระดับ 1 หมายถึงผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำครับ ตามที่กำหนด 55 ถึง 59 ระดับ 1.5 หมายถึงพอใช้ครับ 60 ถึง 64 ระดับ 2 หมายถึงปานกลางครับ 65 ถึง 69 ระดับ 2.5 หมายถึงค่อนข้างดีครับ 70 ถึง 74 ระดับ 3 หมายถึงดีครับ 75 ถึง 79 ระดับ 3.5 หมายถึงดีมากครับ 80 ถึง 100 ระดับ 4 หมายถึงดีเยี่ยมครับ นะครับตัวชี้วัดนะครับผมใน รายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับผม ครับเรื่องที่1เรื่องกระบวนการทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ก็คือข้อ1อธิบายธรรมชาติและความสำคัญของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้ครับ ข้อ2อธิบายกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ วิธีการทางวิทยาศาสตร์ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และเจตคติทางวิทยาศาสตร์ได้ครับข้อ3นำความรู้และกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ไปใช้แก้ปัญหาต่างๆได้ ข้อที่4อธิบายความหมายความสำคัญความสัมพันธ์ของเทคโนโลยีต่อชีวิตและสังคมได้ครับ ข้อที่5นำความรู้และเลือกใช้เทคโนโลยีได้อย่างเหมาะสม ข้อที่6เลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมนะครับ ข้อที่7เกิด เจตคติทางวิทยาศาสตร์ครับผมข้อที่8มีจิตวิทยาศาสตร์ครับ นะครับ ข้อที่1ตัวชี้วัดนะครับข้อที่1อธิบายประเภทเลือกหัวข้อวางแผนวิธีทำนำเสนอประโยชน์ของโครงงานได้ครับข้อที่2วางแผนการทำโครงงานได้ ข้อที่3ทำโครงงานวิทยาศาสตร์กลุ่มได้ครับ ข้อที่4บอกแนวได้นะครับในการนำผลจากโครงงานไปใช้ได้ข้อที่5นำความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์กระบวนการทางวิทยาศาสตร์และโครงงานนะครับไปใช้ได้ ข้อที่6ก็คือมีการออกแบบวางแผนทดลองทดสอบปฏิบัติ ในเรื่องไฟฟ้าได้อย่างถูกต้องปลอดภัยมีการคิดวิเคราะห์ เปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของการต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมแบบขนานแบบผสม และเลือกใช้ความรู้และอาชีพช่างไฟฟ้าให้เหมาะสมกับด้านบริหารจัดการและการบริการได้นะครับผม ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันนะครับเรามาทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับซึ่งคุณครูได้ทำมาให้นักศึกษานะครับจำนวน10ข้อนะครับเริ่มทำเลยครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับนักศึกษาแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับ ที่คุณครูนำมา ให้นักศึกษาได้ทำในก่อนเรียนนะครับผม นักศึกษาได้ทำแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูเฉลยนะครับผมว่านักศึกษาตอบถูก กี่ข้อครับผม ต่อไปครับเป็นเนื้อหาที่นักศึกษาต้องเรียนรู้นะครับซึ่งคุณครูได้ทำเป็น QR code มานะครับเพื่อให้นักศึกษาได้เข้าไปสแกนนะครับผมเป็นใบความรู้ เป็นเนื้อหานะครับที่นักศึกษาต้องเรียนรู้นะครับเรื่องที่1ที่ครูนำมาให้นักศึกษาได้เรียนรู้ก็คือเรื่องกระบวนการทางวิทยาศาสตร์และอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์นะครับผมนักศึกษาสามารถเข้าไปสแกนศึกษาได้นะครับผม ต่อไปครับเป็นเรื่องที่2ครับเป็นคลิปวิดีโอเรื่องขั้นตอนการทำโครงงานนะครับผมซึ่งนักศึกษาจะได้เรียนรู้ เรื่องการทำโครงงานว่ามีอะไรบ้างนะครับเป็นใบความรู้ที่นักศึกษาเข้าไปนะครับสแกนหาความรู้และทำแบบฝึกหัดใบงานนะครับผม ต่อไปครับเป็นเรื่องที่3ครับ เป็นเรื่อง คลิปวิดีโอเรื่องอาชีพของช่างไฟฟ้าครับผม นะครับ แล้วก็ เรื่องการต่อวงจรไฟฟ้าแบบต่างๆนะครับก็จะมีแบบอนุกรมแบบผสมนะครับ ซึ่งนักศึกษาสามารถ สแกน QR code เข้าไปศึกษาหาความรู้ได้นะครับ ต่อไปครับ เป็น การต่อวงจรไฟฟ้านะครับ ด้วยการเล่นเกมนะครับผมที่จะให้นักศึกษาได้เรียนรู้ได้ ฝึกทักษะนะครับผม ในการต่อวงจรไฟฟ้าด้วยการเล่นเกมครับผมนักศึกษาสามารถไปสแกนได้นะครับ เข้าไปเรียนรู้ได้ด้วยตนเองครับ นะครับ ต่อไปเป็นใบงานนะครับ ใบงานที่นักศึกษาต้องทำนะครับ หลังจากที่นักศึกษาได้เรียนรู้แล้วนะครับ นักศึกษาต้องทำส่งคุณครูนะครับ โดยการส่งทาง Facebook ทางไลน์หรือนำมาส่งได้ที่กศน.ตำบลจำลองนะครับ แล้วก็ประกอบไปด้วยแบบทดสอบหลังเรียนนะครับผมที่นักศึกษาสามารถทำและส่งคุณครูได้นะครับ โดยการสแกนเข้าไปนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับ ในเรื่องครั้งที่1ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ที่เราได้เรียนรู้กันนะครับ นักศึกษานะครับ สามารถเรียนรู้โดยการสแกน QR code นะครับ เพื่อนักศึกษาจะได้นำ ใบงานนะครับ แบบทดสอบหลังเรียนส่งคุณครูนะครับผม แล้วครั้งหน้าหรือครั้งที่2นะครับ เราจะเรียนเรื่องสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมกันนะครับ ขอให้นักศึกษาเตรียมความพร้อมด้วยนะครับ โดยการศึกษาล่วงหน้าหรืออ่านหนังสือล่วงหน้าก่อนนะครับผม ครั้งนี้คุณครูขอสวัสดีครับ